ถ่ายคลิปเหนื่อยเลยขอกินหมูกระทะ เออ ถูกต้องลูกซีเคแค่อีหลาเซซักก็ได้แล้วเพลงละหมื่นจริงๆขอให้ลูกสาวร้องเพลงอืมเพลงเนี้ยเพลงที่ชอบอะแล้วก็ให้หมื่นหนึ่งอะอืม สุเพลงละหมื่นค่ะเห็นไหมล่ะ อิจฉาล้วนๆคืออิจฉาจริงๆแล้วก็เห็นเลยอ่ะ คุณไม่คุณไม่เข้าคุณไม่ทำตัวให้เข้ากับคนในวงสาวน้อย เห็นน่ะ ตอนลูกสาวเราถ่ายแล้วก็ เออเขาก็นั่งอยู่เขาก็นั่งอยู่ใช่ไหมเขาก็นั่ง นั่งดูโทรศัพท์ไม่ทักไม่คุยกับใครเลยนั่งคุยโทรศัพท์สามารถพูดคุยหยอกล้อเล่นเล่นหัวเล่นหางคุยกันได้ไงใช่ไหมล่ะ ทำไมคุยไม่ได้ ทำไมคุยไม่ได้ทำไมคุณไม่เข้าหาล่ะ อ่ะลูกสาวเราวิ่ง วิ่งไป กล้องก็กรูไปหาลูกสาวเรา อืม เขาก็หน้าแย่ๆแล้วก็มองแล้วก็หน้าแย่ๆก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปอืม เดินไปอืม ก็สามารถเล่นหัวเล่นหางเล่นพูดคุยเป็นธรรมเออ อะไรที่มันโอเคมันดีได้อะใช่ไหมล่ะ นายสมพงษ์ขอบคุณมากค่ะคนเขาบอกให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วคนไม่อยากให้จะไปเอาของเขาได้เหรอแล้วเดือดร้อนอะไรล่ะมันอิจฉาเห็นเห็นโอ้มันอิจฉา จริงๆ คนแอดพรสวัสดีจ้าแอดพรสวัสดีจ้าคนพูดไม่เคยให้คนให้เขาไม่พูดพวกนี้อิจฉาครับถูกต้องกระบี่เดียวดายสวัสดีจ้าพี่ศรีประภาใช่ค่ะคนโอนไม่ได้บ่นนะคะแต่คนไม่ให้โอนเสือกบ่นเพื่ออะไร ถูกต้องพี่ศรีประภาถามหน่อยเหอะ เออ ใช่ค่ะคนโอนไม่ได้บ่นอะไรนะคะแต่คนไม่โอนเสือกบ่นอะ บ่นเพื่ออะไรเออนั่นไง ก็ถึงบอกไปหนักมันไปหนักโคตรหัวโคตรพ่อโคตรแม่มันหรือไงพี่รันถึงถามอยู่เนี่ยขอบคุณกับน้องชวีลามากับบุญเก่ากับพี่รันถูกต้องอืม น้ำแถมให้อีกห้าพันน้ำเอ่อน้ำใจพี่ณดลกับทีมงานด้านหน้าคนละพันขอบคุณค่ะแอดน้ำอืม เขาไม่ได้บังคับให้ให้คนโอนนะอย่าอิจฉาเด้อ เส้นเลือดในสมองสิแตกตาย น้องอรนง ขอบคุณค่ะน้องโอเล่ เต็มใจให้จ้ะแน่นอน ตอนเซตซาวเพลงละหมื่นคะแนน เขาให้นะนี่ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยเออ เอฟ ซี เขาก็ไปให้เลยบอกร้องเพลงนี้ร้องเพลงนี้ ถูกต้องเขาเลือกสนับสนุนคนไม่ผิดขอบคุณกับน้องนันเพราะอะไรลูกสาวเราเนี่ยครูชุติมาลูกสาวเราเนี่ยเขาเขาได้เงินเขาก็แบ่งปันเขาแบ่งปันแล้วเขาก็เอ่อทำเอ่อเกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามช่วยเอ่อ ช่วยวัดวาอารามแล้วก็ช่วยโรงพยาบาลเอ่อที่ขาด ที่ขาดปัจจัยเออไม่ใช่ขอขอประทานอภัยที่ขาดเอ่อเครื่องเอ่อเครื่อง เครื่องแพทย์อืม อ่า ขอบคุณกับน้องนุพอยุทธพูดนะเออขอเพลงเพลง เออแม่ฮักขอให้เพลงนี้หนึ่งหมื่นอ่า ให้แล้วมีความสุข เหมือนคนที่อืมใช่จ้ะให้แล้วมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เหมือนคนที่อิจฉาเต็มหัวนะปอนพูดถูกเลย ขอบคุณค่ะน้องกระบี่กระบี่เดียวดายขอบคุณอยากให้ใครจะทำไมถูกต้อง เอ้ยพวกเราบอกพ่อกันชัยให้ให้ด้วยเรื่องนี้อ่า เออให้พ่อกันชัยด่าในไลฟ์ซะหน่อยพี่มุนเชิดขอบคุณมากค่ะน้องเอสขอบคุณมากค่ะพี่สวิท พี่สุเวศสวัสดีครับคุณรัน เอฟ ซี เขาพอจะให้มันยุ่งทำไมเงินครอบครัวคน ก็จริงๆอ่ะ เงินของมันจริงๆนะพี่รันว่าคือมันเอามันเอาทุกช็อตอ่ะแล้วก็เพจอ่ะเพจอะไรอ่ะไม่ติดหนึ่งแมลง ไม่ติดหนึ่งแมลงมึงมึงเอามึงเอาความมึงเอาความคือปัญญานิ่มปัญญาอ่อนเอาจริงๆนะอืม พี่ศรีประภาขอบคุณมากค่ะแหมคนต้องอยู่ตั้งเกือบสามร้อยกว่าชีวิตมันมีอยู่แล้วพี่รันว่านะ อืม ขอบคุณค่ะ น้องบีอืมต้องบีสอง ดูช่องพี่รันสนุกดีค่ะมี <laughs> สนุกค่ะสนุกช่องพี่รันเนี่ยไม่เครียด <laughs> ด่าก็ไม่เจ็บ <laughs> ด่าก็ตลก <laughs> โอ้ยขอบคุณมากนะคะมีช่องหนึ่งยืนหนนถนนไม่ได้ปักเพราะโทรศัพท์มีเครื่องเดียวมีช่องยืนหนึ่งถนนไม่ได้ปักเพราะโทรศัพท์มีเครื่องเดียว น้องถนนมีโทรศัพท์มีเครื่องเดียวเหรอ เห็นไหมถึงไม่ได้ปัก เขาก็บอกยืเขาเขาเขาขึ้นไลฟ์ทุกทีเขาเขาขึ้นคำว่า ยืนหนึ่งหนึ่งหนึ่งยืนตองหนึ่งนะเออ เอฟ ซี ก็เข้าไปให้กำลังใจ มากมายก่ายกองเลย มอมแบมมาเดือนเอ่อกรกฎาคมสองห้าหกค่ะ ขยันถ่ายคลิปมากเลยตอนนี้ได้สามสิบสองล้านวิวแล้วค่ะ โอ้เป็นเงินมหาศาลเลยแหละสามสิบสองล้านวิวน่ะ น้องคณิษฐาเงินเดือนน้องปอมแปมที่ร้องเพลงอ่ะที่อยู่อ่ะยังไม่ได้ยังไม่เท่ากับรายได้ใน YouTube จริงๆอืม กำลังใจ เอฟ ซี บอสเขารู้ขอบคุณมากค่ะกำลังใจ เอฟ ซี บอสเขารู้นะหนูว่าหนูว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่พูดด้วยด้วยว่าเขาคำว่าหัวหน้าถูก